ขอบคุณหมอโต <laughs> มอง ตามันแก่เว้ย ยังอยู่วงการมวยแล้วก็ ยังให้ความอนุเคราะห์เกี่ยวกับงานสมเด็จของเราอยู่นะครับ ฟ้าสีทอง อ้วนมวยไทย เป็นลูกหลานของคนไทย ส่วนเสือเดี่ยว สอโชคอนันต์ เป็นมวยที่เสี่ยอ๋อยปั้นมา เสี่ยอ๋อยนี่ก็ปั้นมวยมานานนะฮะตั้งสมัยเป็นนักการภารโรงอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านโนนจิก สมัยหนุ่มๆนะฮะ แล้วก็หันมาค้าขายไข่เป็ดโอ้ทำเยอะแยะไปหมด แต่ที่ทิ้งไม่ได้คือการสอน ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับลูกหลาน ทั้งไทยและกัมพูชา เดี๋ยวมาดูนะฮะระหว่างไทยกัมพูชา มีค่าเดินทางค่าน้ำมันรถข้างละ 2,000 บาท ปีมวยสต็อปโอเคขอบคุณมากเอาละ คนไทยมวยไทยนี่ส่วนมากจะซุ่มซ้อม แข็งแรงเพราะซ้อมมวย ส่วนกัมพูชานี่ตัดอ้อยมาตั้งแต่อายุ3 ขวบ อยู่กับป่าอ้อย แล้วก็มาซ้อมชกมวยเอา ไม่ใช่กินง่ายๆนะครับดูกันเอานะเด้อ ไม่ได้เห็นลูกศิษย์เสี่ยอ้อยมานานแล้ว ยกที่หนึ่งมวยคนนี้ชก5 ยกนะครับ ฟ้าสีทองแดง เสือเดี่ยวน้ำเงิน ฟ้าสีทองพยายามเดินเสือเดี่ยวพยายามเตะขวาสกัดไว้ฟ้าสีทองเตะซ้ายเตะซ้าย เสือเดี่ยวเข้ามาบี้เลยทีเดียว เสือเดี่ยวตี กรรมการแยกแยกแยก ฟ้าสีทองเตะซ้ายเสือเดี่ยวก็เตะขวาไม่ถึง แลกเตะกันเสียงดังปั๊บโอ้โหสารงาปานงาช้างเลย ต่อยขวาไหม ยังเสือเดี่ยว ฟ้าสีทองโอ้โหยืดตีเหน็บ พยายามใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับ เอาไม่ถูก ยังไม่ปล่อยอาวุธ เสือเดี่ยวพยายามขยับเข้าหาขยับขยับขยับและเตะขวา หักตีเข้าซ้ายครับ กรรมการบอกแยกฟ้าสีทองถอยมา ฟ้าสีทองเตะซ้าย เสือเดี่ยวก็เตะขวาไม่ถึงโอ้โหเตะเชี่ยวเตะเชี่ยว ห้ายกนะครับมวยห้ายกถีบซ้ายไปเตะขวาเสือเดี่ยวเดินบี้เข้าไป แล้วฟ้าสีทอง บังเอาไว้ เตะซ้ายก็ยังไม่ถึงอีกฟ้าสีทอง หมดยกที่หนึ่ง ท่านนายอำเภอ ของเราก็ยังนั่งชมอยู่นะฮะท่านสุรเชษฐ์แก้วคำนะครับ ท่านสนธิเดชเทียนทองท่านอภิสิทธิ์ปิ่นสิริวัฒนา ผู้หลักผู้ใหญ่ ของเรายกที่สองครับ ฟ้าสีทองแดง เสือเดี่ยวน้ำเงินกัมพูชา เสือเดี่ยวเตะไม่ถึงเสือเดี่ยวเตะซ้ายต่อขวา และตีเข่าขวา ตีแลกตีกันครับตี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 ซ้ายตีขวาครับ ตีเข่าขวาเหมือนกัน แล้ว เหลี่ยมใครจะดีกว่ากัน ฟ้าสีทองก็จะได้เปรียบส่วนสูงนิดเดียวไม่เยอะ ฟ้าสีทองเตะซ้ายไม่ถึงเสือเดี่ยวหักศอกเข้าไป ฟ้าสีทองโอ้ลูกนี้เอาแล้วครับ ฟ้าสีทองพยายามเดินเข้าหา ฟ้าสีทองกับเสือเดี่ยวแลกเตะกันคนละปับ ฟ้าสีทองเตะซ้ายไม่ถึงเสือเดี่ยวเตะขวา ฟ้าสีทองเตะซ้ายเสือเดี่ยวก็ดักตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายเสือเดี่ยวตีเหมือนกันฟ้าสีทองก็ตีฟ้าสีทองตีเสือเดี่ยวตี ตีตีตีโอ้โหหักเหลี่ยมลูกนี้ครับมาฟ้าสีทอง ฟ้าสีทองพยายามขยับเข้าหา ยังไม่ปล่อยยกมวยคนนี้ชก5 ยกนะครับ ฟ้าสีทอง เสือเดี่ยวเสือเดี่ยวเตะขวาครับตรงนี้ เสือเดี่ยวเตะขวาอีกฟ้าสีทองก็เตะซ้าย ฟ้าสีทองตีเข้าซ้ายเสือเดี่ยวตีขวาตีโอ้หมดยกหมดยกเอาแล้วเริ่มเข้มข้นแล้วเริ่มเข้มข้นเข้ามาแล้ว ดูครับดูด้วยสายตา วันนี้ก็ถือว่าย้อนยุคมีหนังกลางแปลงเดี๋ยวนี้หนังกลางแปลงก็เริ่มกระหึ่มแล้วนะฮะ <laughs> ผมเชื่อฮะอีกไม่นาน อาจจะมีการพากหนังกลางแปลงเกิดขึ้น เดี๋ยวลองขยับพวกดู นะครับให้เป็นวันสำคัญสำคัญก่อนเดี๋ยวคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ สมัยก่อนนี่ถ้าพากหนังบางคนไม่ดูหนังนะเขาดูนักพากกัน <laughs> เดี๋ยวได้มีโอกาสแน่นอนนะมีโอกาสผมเชื่อครับเดี๋ยวจะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดู เพราะงานของเรายังมีเรื่อยๆ ต่อไปเป็นยกที่3ของคู่ที่8ฟ้าสีทองแดง เสือเดี่ยวน้ำเงินชกกัน5 ยก ฟ้าสีทองเสือเดี่ยวเตะ ขวาเข้าไปแล้ว ไทยกับกัมพูชาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้เสียหลัก ฟ้าสีทองเตะซ้ายเสือเดี่ยวหักศอกครับโอ้ตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาครับเสือเดี่ยวบีบไว้แต่ฟ้าสีทองไม่ยอมเสือเดี่ยวตีฟ้าสีทองตีเสือเดี่ยวตีตีตีฟ้าสีทองก็ตีขวาตีซ้าย โอ้ย มันต้องอย่างงี้มวย เสือเดี่ยวเตะขวาแม่วิดไปหน่อยเดียว ฟ้าสีทองขยิงเข้าหาครับฟ้าสีทอง เสือเดี่ยวเตะขวา เสือเดี่ยวจะต่อยขวาแต่ไม่ต่อยครับเนอะโดน ฟ้าสีทองเตะซ้ายมามั่ง โอ้ยเหลี่ยมลูกนี้แต่โอ้ฟ้าสีทองก็ยังได้เปรียบลูกนะ ฟ้าสีทองเตะซ้ายดังปับเสือเดี่ยวก็เตะขวาเหมือนกันซ้ายกับขวามวยคู่นี้ ตี ฟ้าสีทองตีเสือเดี่ยวตีเสือเดี่ยวตีฟ้าสีทองตีเหน็บโอ้ลูกนี้เจ็บหน่อย เดินเข้าหามาแล้วเสือเดี่ยวไม่กลัวแล้ว เสือเทวพยายามเดินแน่ โอ้โดน เตะซ้ายเตะขวามั่งเอาคนละเตะครับคนละตับ ตีเข้าขวามั่งตีเข้าซ้ายแลกกัน เสือเดี่ยวฟ้าสีทองเตะซ้ายเตะขวาคนละทีลูกนี้หักศอกใส่กันตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายครับเสือเดี่ยว หมดยกหมดยกหมดยก ในการบรรยายอาจจะมีการผิดพลาดนิดๆหน่อยๆครับเพราะ10 กว่าปี ไม่ได้ บรรยายมวยเลย นะครับทิ้งไปนาน นะครับ บางทีก็ลืมสาว ลืมหัวหน้าค่าย ต่อไปเป็นยกที่ 4 ครับระหว่างฟ้าสีทอง อ้วนมวยไทยฝ่ายประเทศไทยกับเสือเดี่ยวสอโชคอนันต์นักมวยจากกัมพูชา เอาละครับหัวหน้าค่ายแก้เกมกันมาแล้วยกที่ 4 ชก ฟ้าสีทองเตะซ้ายเสือเดี่ยวเตะขวา เสือเดี่ยวเตะขวา เสือเดี่ยวเจ้าเอฟได้ฟ้าสีทองก็ตีฟ้าสีทองตีกับซ้ายเสือเดี่ยวตีกับขวา เสือเดี่ยวเหน็บซ้าย เสือเดี่ยวเตะขวาไป ฟ้าสีทองก็เตะซ้ายเสือเดี่ยวหักศอกมาลูกนี้แม่พลิกโอ้ยโดนเข่าขวาของ ฟ้าสีทองไปลูกนี้ เสือเดี่ยวเตะขวาสูงครับ ลูกนี้ฟ้าสีทองกอดเอาไว้ ยกสี่แล้ว เสือเดี่ยวโอ้โหเตะไม่ถึงครับลูกนี้ ฟ้าสีทองถอยมาฟ้าสีทองเตะซ้าย เสือเดี่ยวเตะขวาเข้าไปชายโครงเสียงดังปับเต็มแข้งเลยลูกนี้ตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้าย ฟ้าสีทองก็ตีฟ้าสีทองตีฟ้าสีทองตีเสือเดี่ยวตีตีตีฟ้าสีทองตีตีฟ้าสีทองตีเสือเดี่ยวตีโอ้โห เอากันให้บรรยายไม่ทันไปเลย เสือเดี่ยวเดินมา รอจังหวะแล้ว ต่อยอาวุธคนละภาพครับระหว่างซ้ายกับขวา เสือเดี่ยวตีซ้าย เสือเดี่ยวเดิน ฟ้าสีทองเตะซ้ายเสือเดี่ยวก็เตะขวาแล้วต่อยขวาไปเตะขวาอีก หักศอกขวาครับเสือเดี่ยวตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้าย เอาแล้วลูกนี้ ตีแล้วเตะขวาแล้วเสือเดี่ยวหมดยกที่สี่หมดยกที่โอ้โหกำลังเข้มข้น คู่ต่อไปเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ แตนต่อจอมทัพกรุณามาเบิกรวมเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาแตนต่อกับเบิกทัพมาเบิกรวมครับ คู่ต่อไป เตรียมตัวไว้ด้วย เพชรดำลูกหวังยาง กับต้มยำกุ้ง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 โอ้ เพชรดำนี่น่าจะเป็นมวยจากแถวแถวคลองหาด ยกที่ห้ายกสุดท้าย ระหว่างฟ้าสีทองอ้วนมวยไทย จากนักมวยประเทศไทยกับเสือเดี่ยวสอโชคอนันต์นักมวยจากกัมพูเชีย เดินครับเสือเดี่ยวเตะขวาก็ต้องเตะขวาต่อยขวาเข้าไปเสือเดี่ยวตีเข่าขวา โอ้ยลูกนี้ ลุยแล้วครับตอนนี้เสือเดี่ยว เสือเดี่ยวตีเสือเดี่ยวตี ฟ้าสีทองก็ตี ฟ้าสีทองเหน็บ ข้างไปซ้าย เสือเดี่ยวเตะขวาโอ้ลูกนี้เตะขวาอีกฟ้าสีทองก็เตะซ้ายตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้าย มาดีนะเสือเดี่ยวก็โดนฟ้าสีทองเอาคืนเหมือนกัน เสือเดี่ยวเตะขวาไว้ถึงจังหวะ เสือเดี่ยวเตะขวาต่อยขวา ฟ้าสีทองว่าไง ฟ้าสีทองเตะซ้ายเสือเดี่ยวก็ต่อยขวาโอ้ยลูกนี้ ตีเข้าซ้ายครับฟ้าสีทอง เสือเดี่ยวเดินโอ้ฟ้าสีทองเตะซ้ายลูกนี้เตะซ้ายลูกนี้อีกทีหนึ่งโอ้ตีเข้าขวาครับเสือเดี่ยวฟ้าสีทองก็ตีซ้ายเหน็บซ้ายเข้าไปอีก ฟ้าสีทองเตะซ้ายเสือเดี่ยวต่อยขวาเสือเดี่ยวต่อยขวา ฟ้าสีทองตีเสือเดี่ยวตี ดูเชือกดูเชือกแป๊บนึงเดี๋ยวมันพันขาล้มอันตราย รอแป๊บนึงเบรก stop ปี อันตรายฮะเดี๋ยว อ้าวปีมวยมา เปิด เสือเดี่ยวเดินเข้าไปต่อยขวาโอ้ยเสียโอกาส หมดยกโอ้โหนะครับ เดี๋ยวมาดูการชูมือนะฮะ กรรมการชูมือให้ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะครับไล่บี้ไม่ทันครับเสือเดี่ยว มารับ ค่าน้ำมันรถ ฟ้าสีทอง